บาสยามเย็นที่บีโปพาต้ามาแวว สวัสดีครับทุกคน เจอกันแล้วอีกครั้งนะครับ กับบาสยามเย็น ซึ่งโอ้โหวันนี้ไม่ไหวเลยครับจริงๆเมื่อเช้าไปเล่นบาสเช้าที่สตรีมหาพฤกษ์มาแล้วนะ แต่ไปเลทครับก็ได้เล่นอยู่นิดนึงอ่ะ แล้วพอกลับมาบ้านแวะทำธุระเสร็จกลับมาถึงบ้านน็อกเลยฮะ ตื่นมาเจอกับอาการท้องเสียโอ้โหท้องเสียหนักเลยเนี่ยไม่มีแรงเลย ก็จริงๆว่าจะไม่ไปนะ ว่าจะพักเลย แต่พอดีว่า ต้องไปจ่ายค่าสนามไงฮะ <laughs> เรื่องของเรื่อง มันเลยต้องไปไง โอ้ท้องเสียหนักมากปวด เดี๋ยวเลยกล่าวว่าไปเลทหน่อย ไปเลทหน่อยแล้วไปนั่งดูเอา ไปนั่งดูไปนั่งเก็บบรรยากาศที่บีโปพาต้ามาฝากกันดีกว่าครับกับบาสยามเย็นวันนี้ สโลสเลเลยดู <laughs> โอ้โห เละฮะ ก็จังหวะพอดีกันแหละคือ พอดีพวกลูกพี่ผม เขาก็บอก เขาไปแข่งที่บาสอาวุโสครับบาสวันพ่อที่ราชบพิตรเสร็จแล้วแล้วเขาก็เห็นว่าอยู่ใกล้ๆแถวบ้านผม ก็เลยว่า แต่เขารู้นะว่าปกติวันเสาร์ผมจะต้องไปที่บีโปพาต้าเขาเลยบอกเดี๋ยวมึงเคลียร์เสร็จแล้วมึงรีบตามไปแล้วกัน ได้ครับพี่ ผมก็บอกเขาไปแล้ววันนี้ผมท้องเสียผมไปผมก็คงไม่ได้นั่งกินอะไรด้วยมากหรอกครับแต่ว่าจะไปนั่งคุยด้วยมากกว่า ก็ไปนั่งแบบนะ <laughs> ไปให้รู้ว่าไป <laughs> อารมณ์นั้นโอ้ยปวดท้องชิบเป๋งเลยฮะ คือก่อนหน้านี้ผมมีอาการเหมือนมีแก๊สในกระเพาะเยอะครับ ซึ่งหลังๆนี้ผมพยายามงดอาหารประเภทแป้ง ก็กินข้าวน้อยลงอะไรก็ช่วยได้นะก็ช่วยได้เยอะอยู่แต่ว่ามันแก๊สในกระเพาะมันเยอะฮะ แล้วมันแบบบวกกับ ช่วงขับลมมั้ง ก็เลยทำให้แบบ เหมือนเราต้องปรับเรื่องอาหารการกินก่อนสักพักนึงต้องปรับเวลาต้องให้เวลามันหน่อยแต่โอ้โหแต่ช่วงนี้ท้องเสียหนักมากเลยไม่รู้ไปโดนอะไรตัวไหนมานี่กินยาฆ่าเชื้อแล้วนะแต่ก็ยังเป็นอยู่ นั่นแหละครับ เพลียไปก็ไม่มีแรงเล่นแน่ๆเดี๋ยวไปนั่งดูกันดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามเลยจ้านะครับกับบาสยามเย็นวันนี้ที่บีโปพาต้าเปียว มาถึงแล้วครับก็อย่างที่บอกไปแล้วครับ <laughs> วันนี้ท้องเสียฮะ มาถึงนี่ก็ไม่ได้มาเล่นนะ แวะมานั่งดูมาเก็บบรรยากาศให้ครับ วันนี้ก็จะเน้นหนักไปทาง สมาชิกหน้าใหม่ๆมากกว่าครับ จริงๆคนน้อยนะหน้าเก่าๆคนน้อยติดธุระกันเยอะครับ ไม่ได้มากัน เห็นลงชื่อกันน้อย ก็เลยบอก น้องๆว่าน้องๆคนอื่น ว่าพาเพื่อนๆมาแจมได้นะ มันเลยบอกได้เลยครับพี่จัดให้ ก็เลยกลับมากลายเป็นคนเยอะเหมือนเดิมครับก็ยินดีต้อนรับน้องๆรุ่นใหม่ด้วยนะสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามา ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาแจมกันบ้างแต่พอดีวันนี้พี่ขี้แตกจ้า <laughs> เลยไม่ได้เล่นนะเล่นไม่ไหวครับหมดแรง หมดแรงจริง นี่ยังตอนแรกจริงๆก็ยังไม่รู้ว่าจะมาทำไมจริงๆก็ไลน์บอกไอ้เต๋าให้เต๋ามันช่วยจัดการดูแลให้ก็ได้นะ แต่นี่แหละ ด้วย สปิริตไหมล่ะ ไม่หรอกอยู่บ้านแม่ก็เหงา อยู่แต่ห้องน้ำบ้านเปลี่ยนแนวบ้างดีกว่ามาห้องน้ำบีโปบ้างห้องน้ำที่อื่นบ้างดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นครับ ตอนแรกอะจริงๆถ้าเข้าใจ คือที่คุยกับเต๋าไว้อะว่า กะว่าถ้าคนน้อยคือประมาณ25คน20-25คนเงี้ย ก็จะจัด แบบเจอกันหมดแล้วก็ทำแรงกิ้งอะไรที่เหมือนวีคที่แล้วที่เต๋าก็ทำไว้อะฮะก็ดูสนุกดีแต่พอดีพอคนเยอะเห็นว่ามากันเยอะเต๋าก็เลยเดินมาบอกว่า ไม่เหมาะจะจัดเพราะว่าเดี๋ยวจะรอกันนานซึ่งมันก็จริงนะ ก็ขอบคุณเพื่อนด้วยนะจ๊ะเพื่อนเต๋าให้ช่วยดูแล นี่แหละครับ วันนี้ก็เลยจัดมาแบบเจอกันหมดเน้นเล่นกันเยอะๆดีกว่าเหมือนเดิม เนี่ยฮะน้องๆมาใหม่เพียบเลย คนเยอะดีครับชอบ <laughs> ผมก็กล่าวว่าแวะมานั่งดูสักแป๊บนึงฮะแล้วเดี๋ยวก็คง ไปหาบรรดาพวกเฮียพวกลูกพี่ที่เขารออยู่ที่ร้านแล้วพอดีเขามากินแถวบ้านเนี่ย ไม่ไกลมากซึ่งปกติผมจะต้องข้ามฟากไปหาเขาครับตรงฝั่งสีลมอะไรเงี้ย แต่พอดีวันนี้เขา เรียกว่าเย้าเยือนกันเขามาเยือนเราบ้างดีกว่าเยือนโซนเราบ้าง ได้เลยฮะเดี๋ยวไปหานะจ๊ะแต่บอกเขาแล้วว่าวันนี้ท้องเสียคงไม่ได้กินอะไรด้วยมากครับ ก็ เป็นเหตุผลอันสมควรที่จะต้องบอกว่าวันนี้ cheat day แล้วครับ แต่เป็น cheat day แบบระทมระทวยมากๆเพราะคงไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านี้หรอกครับ เน้นไปนั่งคุยมากกว่า นั่งคุยสเพเฮระมากกว่าครับ นี่กลับมารันวงการครับน้องก๊อฟฮะแล้วมีสมาชิกใหม่ในแก๊งอีกคนครับน้องบอมฮะบอมสุพรรณ แล้วก็มีน้องก๊อฟมาเพิ่มอีกคนอีกก๊อฟหนึ่งนะ นี่แหละ หลายๆคนส่วนใหญ่จะติดรายการแข่งครับวันนี้ มันชนกันหมดทั้งที่ราชบพิตรทั้งที่สายสอง คนเลยหายไปเยอะครับนี่ก็เลยแบบ ดึงกันมาหลายคนผมยังไม่ค่อยรู้จักครับนี่วันนี้ว่างนะอีเจแนทครับนี่ อีเจแนทของน้องๆทุกคน หรืออีน้องแนทขาลุย <laughs> แม่งลุยชิบหาย ที่นี่ก็จะมี สาวๆประจำสนามก็น้องหยกอีกคน
ใช่
นี่ครับพี่อาวุโสวันนี้ที่มาแจมครับขาประจำครับพี่ต๋องนะ
บ้านเขาก็รอ มาแล้วจะไปแล้ว
ก็จะวันนี้ก็จะมีพี่ต๋องมีพี่วิทย์ มีพี่ตีมีพี่นันพี่หนุ่ยฮะ ไม่งั้นจะกลายเป็นทีมวัยรุ่นกันไปหมดแล้วตอนนี้ต้องเอาพวกพี่ๆเขามาดึงหน่อย ดึงสติน้องๆหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นวัยรุ่นอารมณ์ร้อน <laughs> สนุกเฮฮาครับจริงๆกวนนี้กวนเดิมจริงๆมันเป็นกวนของบาสอาวุโสนะ แต่ หลังๆอาวุโสไม่ค่อยมาครับก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ว่าแล้วจบแล้วฮะไปดีกว่า แว้นมาเลย แว้นกลับถิ่นครับวันนี้พวกพี่จุ้ยพวกพี่ๆผมก็จะไปรอกันที่ ร้านเข้าท่าครับเทเวศท่าน้ำเทเวศ ซึ่งตอนนี้แม่งกลายเป็นร้านประจำพวกผมไปแล้วเพราะว่าบรรยากาศดีครับเรื่องของเรื่อง ไปนั่งชิวๆริมน้ำริมคลองกันริมแม่น้ำ <laughs> ไม่ใช่ริมคลอง ถิ่นอยู่แล้ว เรื่องของเรื่องคือเบื่อส้มตำเบื่อจิ้มจุ่มฮะ แล้วก็เดี๋ยวหลังๆเนี่ยผม กินอาหารอะไรได้ไม่ค่อยมากครับงดพวกแป้งอะไรเหมือนแก๊สในกระเพาะมันเยอะฮะ ก็เลยจะเน้นแบบนั่งเบาๆนั่งคุยเฮฮามากกว่าจะเป็นสไตล์นี้มากกว่าครับนี่เดี๋ยวตรงเข้าไปที่ร้านเลย สักพักหนึ่ง มาถึงจอดรถเรียบร้อยแล้วครับ ที่ร้านเข้าท่าตรงท่าเรือเทเวศนะครับนี่ วิวมันดีก็บอกแล้ววิวมันดี <laughs> ปกติจริงๆเมื่อก่อนนะผมจะเข้าแต่ที่อินเลิฟครับที่ร้านเนี้ยผมไม่ค่อยได้เข้าหรอกครับ แต่พอหลังๆเข้ามาแล้วบอกตรงๆว่าติดใจจ้านี่บรรยากาศมันก็จะสไตล์แบบ 80 90 หน่อยอย่างเงี้ย วัยเราวัยรุ่นชอบนี่ ผมเดินเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย ตามสไตล์วันท้องเสียวันมาม่าฮะ <laughs> ก็ มาเดินป่วยอยู่แถวเนี้ยเดินวอร์มขาชมบรรยากาศริมน้ำกันไปก่อน จะเชื่อนะครับผมไม่โดดลงไปหรอกครับเสียเวลาผม <laughs> นี่แหละก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วเดี๋ยวก็จะเนี่ยกลับเข้าไปนั่งคุยวันนี้ที่ร้านคนเยอะครับ เพราะเป็นคืนวันเสาร์ party day นี่บรรยากาศจากด้านนอกมองเข้ามาวันนี้คนเยอะจริงๆครับโต๊ะจองเพียบเลย ซึ่งปกติเวลาผมมาผมจะนั่งริมน้ำ แต่วันนี้โต๊ะเต็มไม่เหลือให้นั่งครับ <laughs> บรรยากาศข้างในก็จัดสบายๆนะครับก็เลยผมก็นั่งไปคุยไปเงี้ยเฮฮาแล้วก็นั่งฟังเพลงกันไปตามภาษาครับ ชิวๆชิวๆบอกแล้ว เดี๋ยวเสร็จจากที่นี่ก็ กลับบ้านเลยโดยปกติมันควรจะกลับบ้านเลยฮะ
ยามดึกท่าเรือเทเวศร์ฮะ นี่ สบาย เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วฮะสักพักหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว สบายสบายใสๆวันนี้
แล้วทางอีกฝั่งหนึ่งครับทางถ้ามองจากท่าเรือมอมาริมน้ำเนี่ยด้านขวาเนี่ยเป็นร้าน ชื่อร้านสตีฟครับ ก็เป็นร้านประจำเหมือนกันเมื่อก่อนมานั่งบ่อย แล้วก็ดูวิวไปถึงยาวตรงสะพานสังฮีเนี่ยก็ชิวๆอ่ะนั่งชิวๆอ่ะ ผมก็หลบมุมไปเรื่อยครับเสร็จแล้ว ไม่รู้อะไรพาดนใจมานี่ เริ่มเต้นเริ่มแดนกันแล้วครับปกติไม่ค่อยเห็นนะ วันนี้ เขาน่าจะมีจัดวันเกิดอะไรกันแหละแล้วก็แบบเฮฮาเนี่ยพอฝรั่งขึ้นเรือมาถึงเห็นเนี่ยเอามั่งฮะ ชิลด้วยเลยนักร้องก็รู้งานเขาก็เลยรีบ จัดเพลงแบบแดนๆให้เลย <laughs> อย่างนี้แหละฮะ เสร็จแล้ววาร์ปกลับมาครับแวะมาเยี่ยมรุ่นน้องอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าสารก่อนครับ คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าวันนี้ไม่ท้องเสียนะ วันนี้ผมคงยับอะฮะเพราะว่าแม่งหลายกลุ่ม นัดกันไว้หลายกลุ่มเหลือเกิน จริงๆนะ ถือว่าเป็นโชคดีจริงๆที่ขี้แตกฮะ นี่มาแบบสโลสเลมาเลยครับเดินแปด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 มาเลยนะ วันนี้เราก็มาต่อกันที่มอลลี่ครับเข้าสารครับตรงเส้นลาบุตรี แวะมาเยี่ยมน้องๆมันแป๊บหนึ่ง ยืนพอเป็นพิธี ให้มันรู้ว่าเรามานะแวะมาเยี่ยมแต่บอกมันไว้ก่อนแล้วครับว่าวันนี้ท้องเสียหนัก จริงๆจะไม่มาก็ได้ นี่ใจบ้าล่ะ <laughs> แวะมาเยี่ยมแวะมาดูบรรยากาศนิดนึงโอ้เห็นคนเยอะๆแล้วจะอ้วกครับกลับบ้านดีกว่าจ้าไม่ไหวแล้ว พระอืดพระอม กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า ตอนนี้อีกประมาณ 15 นาทีเที่ยงคืน โอ้โห ตาโหลเลย ไปที่ร้านเข้าท่าเนี่ย กิจกรรมหลักของผมก็คือเข้าไปอยู่ในห้องน้ำครับ นั่นเลย แล้วก็นั่งกินกับพวกพี่เขาแหละ วันนี้ก็สุดยอด ไปกินหาอะไรไม่ได้เลย กินไม่ลงไม่ค่อยลงครับ ท้องเสีย ก็คอยเดินเข้าเดินออก ตามนั้นแหละ ก็เหมือนที่ถ่ายลงมาให้ดูครับ เพียงแต่อะไรที่มันน่าเกลียดกว่านั้นผมไม่ได้ถ่ายคนเยอะมาก สนุกบรรยากาศจริงๆ ถ้าเกิดสุขภาพดีๆกว่านี้ บรรยากาศคงสนุกกว่านี้ครับ นั่นแหละ <laughs> อย่างที่เห็นกันเลยตามคลิปเลยจ้า ก็แล้วก็ก่อนแวะเข้าบ้านเนี่ยก็แวะไปหาน้องๆมันที่ข้าวสารนิดนึง พอดีจริงๆ วันนี้มันมีนัดกัน2กลุ่มฮะ กลุ่มน้องๆพระราม8ก็จะไปกันที่นี่ กับอย่างที่บอกไปกลุ่มลูกพี่ผมเขาเรียกว่ามาหาเราดีกว่าเพราะปกติเขาจะเรียกกันแถวบ้านเขาประมาณนี้ครับ วันนี้ของผม <laughs> ซึ่งเป็นปกติถ้าเป็นปกติประมาณเนี้ยคือณตอนนี้มันประมาณอีก15นาทีเที่ยงคืนซึ่งเป็นปกติถ้าเราไปแบบนี้มา หน้าตาผมไม่สดใสอย่างนี้หรอกครับ <laughs> น่าจะพูดไม่รู้เรื่องลิ้นจะแข็งๆเปี้ยๆแล้วฮะ นี่แหละก็อย่างที่บอก no more cheat day ฮะ ไปเอาบรรยากาศเฉยๆไปนั่งคุยนั่งไปแวะไปเยี่ยมเฉยๆครับ โอ้ไม่ไหว <laughs> นี่กลับมาก็หนักอยู่เหมือนกันก็แบบยังท้องเสียอยู่เลย แล้วก็โอ้โหถึงขั้นจะอ้วกกับพือหรืออม อย่างเงี้ยนะฮะ แอปไปก่อนนะ เดี๋ยวว่ากัน <laughs> ตามนั้นเลยฮะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนขอนอนก่อนดีกว่า ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจด้วยนะจ๊ะเบบีขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ตัดบทเลยแล้วกันนะ ไม่อยากพูดเยอะแล้วไม่ไหว เดี๋ยวจะไปห้องน้ำต่อ ฝันดีนะครับทุกคน love love ครับ everyone good night ครับผม บ๊ายบาย โอ้ยไม่ไหวแล้วจ้า
Subscribe now. Subscribe. Please subscribe.